เห็นไหมชูไม้ชูมือ
อืม
ปรากฏเป็นการดีใจเก้อคุณผู้ชมครับ เพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีคนหนึ่งตะโกนบอกว่าศาลยกฟ้องศาลยกฟ้อง
โอ้โห
นึกว่าอ่านจบแล้วคุณผู้ชมปรากฏว่าไม่ใช่เข้าใจผิดการ
แน่นอนครับข่าวใหญ่วันนี้นะครับคือคดีที่ต่อสู้คดีมาอย่างยาวนานเรียกว่าเป็นมหากาพย์คดีหนึ่งคือเรื่องราวของน้องชมพู่
ค่ะ
ครับ
หลังจากไปพบศพน้องเนี่ยค่ำคืน สิบสี่ พฤษภาคมปี หกสาม นี่ก็กว่า สาม ปีแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
กว่า สาม ปีที่สู้คดีกันมาตัวละครสำคัญคุณผู้ชมคงได้ติดตามและหนีไม่พ้นลุงพลป้าแตน
อืม
โดยเฉพาะตัวลุงพลณขณะนี้นะครับศาลจังหวัดมุกดาหารกำลังอ่านคำพิพากษาอยู่
ครับ
ค่ะ
นะฮะเป็นส่วนของศาลชั้นต้นก็จริงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยกำลังเขาเรียกไต่สวนคำฟ้องอยู่
อืม
อา
ว่าข้อมูลอะไรมันเป็นมาอย่างไรกับคดีนี้การต่อสู้หักล้างของฝั่งจำเลยคือฝั่งลุงพลด้วย
ค่ะ
ครับ
นะฮะคำพิพากษายังไม่ออกมาเดี๋ยวติดตามกันสดๆนะ
อา
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมแต่อยากจะในระหว่างที่ศาลท่านเนี่ยกำลังพิจารณานั่งอ่านคำพิพากษาเนี่ยอยากจะย้อนกลับไปดูหน่อยว่าคดีนี้ต่อสู้คดีกันและเป็นคดีหนึ่งที่ค่อนข้างยาก
ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามั่นใจตั้งแต่ต้นนะ
อืม
อืม
มั่นใจเรื่องของหลักถงหลักฐานลุงพลก็หักล้าง
ค่ะ
มีหลายประเด็น
ใช่
ประเด็นสำคัญคือน้องชมพู่
อืม
ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
เออจะเดินขึ้นไปเองไกลมากนะ
ไกลครับ
ค่ะ
กี่กิโลอ่ะเดินขึ้นไปเนี่ยนะครับทีนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าข้อสันนิษฐานสำคัญเนี่ยที่ทำให้เชื่อว่าเป็นคนใกล้ชิดในการก่อเหตุครั้งนี้นะฮะเพราะว่าภูเหล็กภูเหล็กไฟจุดที่พบศพเนี่ยอยู่ไกลฮะเกือบถึงชั้นสูงสุดของยอดเขาเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนในพื้นที่เท่านั้นที่รู้ทางนี่ประเด็นแรก
อา อืม ครับ
แล้วใครล่ะ
อืม
เขาบอกต้องเป็นคนใกล้ชิดน้องชมพู่อะ คนละคนที่สามารถทำได้นะเขาจะมีเวลาเพียงแค่สามสิบแปดนาทีเท่านั้นคือช่วงเวลา เก้าโมงสิบเอ็ด ถึง เก้าโมงสี่สิบเก้าเนี่ยช่วงเวลานี้ฮะสามสิบแปดนาที
ค่ะ
ต้องเป็นผู้ที่อยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่
อา
อืม
ถึงจะทำได้
ครับ
ค่ะ
เขาไปดูไทม์ไลน์วันเกิดเหตุอะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดจะไปอุ้มจริงๆแล้วใครอีกที่จะให้อุ้มชมพู่ยอมไม่กี่คน
อืม
ใช่
เจ้าหน้าที่เขาเชื่อแบบนั้น
ค่ะ
นะฮะชมพู่ยินยอมให้คนอุ้มหรือยอมไปด้วยโดยที่ไม่งองงงอแงไม่ส่งเสียงร้องเนี่ย ต้องเป็นเครือญาติหรือคนใกล้ชิดครับ และสามข้อที่ตำรวจนำมาหักล้างประเด็นว่าชมพู่เสียชีวิตเอง เพราะว่าเขาก็สันนิษฐานว่าน้องขึ้นไปเอง
ครับ
ตามเจ้าหมาขึ้นไป
อา
หรืออะไรก็ตามแล้วก็ไปเสียชีวิตเองไม่มีใครช่วยหนึ่งครับเขาไปเจอเส้นผมมีร่องรอยถูกตัดจากของมีคมซึ่งแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตรวจสอบเส้นผมที่เก็บได้จุดที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ยสามสิบหกเส้น แล้ว ดี เอ็น เอ มันออกมาว่าเป็นของชมพู่ ไปตรวจสอบอย่างละเอียดครับแบ่งแบ่งเส้นผมสามสิบหกเส้นเนี่ยเป็นสองกลุ่มหนึ่งคือผมร่วง สองคือถูกหั่นหรือถูกสับ ตำรวจบอกว่าถ้าชมพู่เดินขึ้นไปเอง
ครับ
แล้วมันจะเจอผมที่โดนหั่นได้ยังไง
อืม
โดนสับได้ยังไง
นั่น
ค่ะ
มีร่องรอยของมีคม
อืม
ใช่
ตัดขาดเส้นผมแบบนี้ ข้อแรกข้อสองครับระยะห่างจากบ้านชมพู่ถึงจุดพบศพบนภูเหล็กไฟสองกิโลเมตรนะครับเป็นเขาหินสูงชัน หากพลัดหลงปีนป่ายขึ้นไปเนี่ยร่างกายต้องพบอะไรครับแผลฟกช้ำ
แผล
ใช่ใช่
แต่ร่างร่างกายน้องชมพู่ไร้ร่องรอยแผลถลอก
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มี
อืมครับ
ข้อที่สาม เสื้อที่ชมพู่สวมใส่ในวันที่เกิดเหตุหายไป ก็มีการสู้คดีว่าน้องอาจจะร้อน
ค่ะ
ถอดเสื้อออกมาบนภูนะครับอุณหภูมิตอนนั้นมันสูงกว่าสี่สิบองศาแต่เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาหลักฐานไม่พบเสื้อ ถ้าน้องถอดเสื้อต้องอยู่แถวนั้นไหม
ใช่
ครับ
อยู่แถวนั้น
เออ
แต่พบกางเกงและรองเท้าอยู่รัศมีไม่เกินสี่สิบเมตรจากจุดที่พบศพ
อืมครับ
นี่คือข้อต่อสู้ข้อโต้แย้งที่เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าต้องมีคนทำแน่ๆทั้งการนำขึ้นไปหั่นผมถอดเสื้อ
อืม ครับ
อืม
อ่านี่นะฮะ
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ประเด็นสำคัญที่สู้กันอยู่ขณะนี้
ถูกต้องฮะ อ่ะ มันมีพยานอยู่สองแบบที่ตำรวจเนี่ยเขาดูนะฮะ พยานบุคคล แล้วก็พยานแบบหลักฐานสำคัญต่างๆนะฮะ
ใช่
นะฮะ คุณผู้ชม แต่ทีนี้บุคคลสำคัญที่ถือว่าเป็นพยานปากสำคัญก็คือพ่อแบม
ค่ะ
พ่อแบมนี่เขาบอกแบบนี้นะฮะ พ่อแบมวัชรินทร์กงแก่เท้านะครับเนี่ย บอกแบบนี้เลย ในคดีของน้องชมพู่ฐานะ พยานบุคคลครับ เขาเห็นลุงพลเนี่ยบริเวณตีนเขาภูเหล็กไฟ ใกล้กับกอไผ่หลังบ้าน ล่าสุดเมื่อวานนี้พ่อแบมยังคงยืนยันกับทีมข่าวใหญ่นะครับ คำเดิมเลย วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสาม ตอนสัก เก้าโมงสิบ นาที ถึง เก้าโมงยี่สิบ นาที พบเห็นลุงพลเนี่ยลงมาจากภูเหล็กไฟจริงๆ แล้วก็ใส่เสื้อสีเทาครับ
อืม
ตัวเองเนี่ยที่ผ่านมาได้รู้ข้อมูลนะฮะจากฝั่งลุงพลบอกมีการพูดเหน็บแนมนะ
ครับ
พูดเหน็บแนมทำนองว่าถ้าหากลุงพลป้าแตนเนี่ยถูกตัดสินมีความผิดคดีนี้จริง ตัวการสำคัญทำให้ถูกดำเนินคดีก็คือพ่อแบมนั่นแหละพ่อแบมเองก็เลยเอ้ย